เชียร์ ว่างมากครับ ก็ว่างจากทำงานทำได้ก็ธรรมดาครับ
แล้วทำการจุดครับเทียมกิจเชิญครับ
นับพร้อมกันนะครับพี่น้องครับช่วย
ขอเห็นไฟหน่อยขอเห็นไฟหน่อย
ช่วยเชียร์ไทยพิจิตรด้วยครับ ยังนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วชูสองมือนะฮะจะได้นับไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
สี่ สาม สอง หนึ่งเย็นจุดเลย เอาแล้วครับตอนนี้วิ่งกันหูดับตับไหมแล้วครับทีมงาน
เอาเฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว
ลูกทีมวิ่งออกมาครับวิ่งออกมา
เฝ้าแล้ว ลงแค่ลูกลงแค่ลูกแล่นนี้ให้
วิ่งเร็วๆเลย
อ๋อไปแล้วครับพี่น้องครับดูบั้งไฟตะไลสองล้านของไทยพิจิตรเหินฟ้าเหินฟ้าเหินฟ้า ขอบพระคุณครับวันนี้ได้ลุ้นแน่นอนครับคุณ